มาครับทุกคนมา วันนี้นะฮะเราก็จะมาเผาเจดมาเผาตั๋วกันอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ตัวของน้องข้าวมาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะมาเปิด light cone กัน ซึ่งผมเปิดไปแล้วยี่สิบจากคราวที่แล้วใช่ไหมใช่ไหมวะจะไม่ได้แล้วอ่ะของอย่างนี้มันต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยสามสี่เออสี่ห้ายี่สิบใช่ไหมยี่สิบเรามีสามสิบเป็นห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมสามพันสองเจ็ดสิบมันการันตีเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเหรอไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ไม่ค่อยได้เปิด light cone เท่าไหร่ด้วยลืมไปแล้วมาอย่ารีรอดูซิว่าดวงเราจะดีไหมข้ามไปจ้าโอ้โหมา double เลยดวงดีตั้งแต่สิบแรกเลยเหรอยี่สิบครับไม่ใช่สิสี่สิบครับไม่มาครับข้ามครับไปครับห้าสิบครับอ่ายังไม่มาหกสิบครับก็ยังเงียบอยู่เอาวะลบล้างเจ็ดสิบครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาที่หกสิบเท่าไหร่มาแล้วแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะออกมาเบิ้ลอีกนี่ตกใจเลยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่าไม่มีแล้วล่ะโอเคขอบคุณครับผมที่อุดหนุนกันโอ้โหนี่มันสุดยอดไปเลยครับพี่น้องอ่าได้อีได้อีดีลอนหนึ่งได้ไลท์โคนด้วยโอ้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 ได้เวลาไล่เก็บอีกแล้วอัปเกรดอันเก่ายังไม่เต็มเลย อือหือ ขนาดยังไม่มี light cone นะ มันยังโหดจัดเลยนะ นี่เรามี light cone แล้วมันจะโหดสักขนาดไหนกันเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า หมดแล้ว และตู้ต่อๆไปกูจะไหวไหมล่ะเนี่ย ใช้หมดทั้งเจตทั้งดวง ห้าสิบ หกสิบ สักหกสิบชิ้นก็พอ หมดแล้วที่อัพเวลก็หมดเหมือนกัน ตัน เจ็ดสิบ เออ ไม่รู้ละกูเปลี่ยนเลย <laughs> ถึง status อื่นจะเบาลงก็เถอะ แต่อย่างน้อยเลือดเพิ่มเยอะกว่าเดิม แถมได้เอฟเฟกต์แบบ นะ ก็มันของติดตัวนะของมันต้องมี เอ้ย ดวนเหรอ ดวนเหรอ จะดวนใช่ไหม จะดวนใช่ไหมมึง มา ฟู มึงโดนเป่าตาย เออ ยัง ยังจะเอาอ่ะ จะเอาใช่ไหม ไม่เข็ดใช่ไหมหืม
白化よ叫ん。できるよ。亡者再臨。
นี่ยังไม่เต็มนะ นี่ไลท์โคนยังอัพไม่เต็มด้วยนะเนี่ย มา เป่าเป่าเป่าฟูฟูฟู ฟู โอ้ย เป่ากันเมื่อยละมึงงานเนี้ย ยังจะดวลอีกไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหม
西風に乗って出発。授けます。
อืม
神聖を。
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ไม่ได้กดคอมบงคอมโบอะไรกับเขาละกูเนี่ย ปล่อยออโต้ เป่าฟู่ฟู่ฟู่ เออ จบไปหนึ่งหลอด เข็ดไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหม อืม
天使を授けん。不可能はない。
อืม โอ้ย งัดพื้น
白化よ叫ん。西風に乗っ
อุ้ยเจ็บ มาแล้วมึง เป่าเล่นเลย เป่าเล่นไปก่อนเลย อือไง โอ้โห
守れ。
damage ล้านมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาจะดวลเหรอครับมา เอาดวลกันไปเลยคนละที อีกทีไม่ได้ออกมา กูเรียกมังกรเลย เออ นั่นแหละสับไป สับไป เป่า เป่าฟู ฟู ฟู อืม เอาดิ เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน หันหลังเนี่ยเท่เหลือเกิน
焦らない。
มึงเตรียมตัวเลยตอนนี้แหละ
朽ち果て
อืม
西風に乗って出発。
มาแล้ว มังกรแห่งความตาย ลมหายใจมังกรปีศาจ โอ้ย
守れ。
อี
いや、不可能はない。
นั่งดูเพลินเลย <laughs> ไม่ได้สะกด skill เลยให้มัน auto อย่างเดียว
朽ち果てた神聖を。
ตาย มึงแตก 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 แตก
守れ。
ล่วงไปดิ โห ขาดไปหน่อยนึง เอทีมวนมันได้สามพันคะแนนไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไร ไป โอเค แค่นี้เลยครับผม คลิปนี้ผมมาแค่นี้เลยฮะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีเช่นเดียวกัน แต่ผมว่าหลังจากที่ไปเห็นแบบของหลายๆคนในคอมมูผมว่าผมก็คงไม่ได้เป็นคนที่ดวงดีที่สุดนะครับผม แม่งมีคนดวงดีกูเยอะเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ